อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งพร้อมราคาเซลวันนี้เราเริ่มกันที่จี้หยกหยดน้ำค่ะ ราคาส่งเดิมนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาทเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดแปดสี่ กรัม ยิงเปอร์เซ็นต์ทองคำมาได้ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ทองสูงเลยค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสร เจ็ด เม็ด น้ำหนักโดยรวมแล้วโดยประมาณที่ สิบสาม ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรสวยค่ะ จะเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะคะ หลานของนาเนี่ย หลานของนาเนี่ยตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ ตอนนี้คือเอ่อเรียนจบแล้วนะ อายุเกือบเกือบจะสามสิบ ตั้งแต่เขาเล็กๆนะคะ เขาเนี่ยโดนน้ำร้อนลวกบ่อยมากๆค่ะ และเขาแม่ของเขาอะนะคะ มีเชื้อสายจีน อากงของเขาเนี่ย ของหลานเนี่ยค่ะ เป็นคนจีนเมืองจีนเลยนะคะ เป็นคนเมืองจีนแท้เลย ก็ได้บอกกับแม่นะคะ มาม่าของหลานนะคะ บอกว่าให้หลานอะพยายามใส่หยกไว้ และนาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่า เออหยกเนี่ยจะจะจะปรับอุณหภูมิร่างกายหรืออะไรยังไงนะคะ แต่คิดว่าความเย็นของหยกเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยในการดูแลอุณหภูมิของร่างกายของหลานคนนี้ได้นะคะ แล้วล่าสุดวันที่นาไปพามาไป เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ตกเย็นหลานนาคนนี้ค่ะ โดนน้ำร้อนลวกอีกแล้ว น้ำร้อนมาจากไหน เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวลวกขาค่ะ แบบพองแบบยาวไปเลยนะคะ แล้วก็มีหลานชายอีกคนนึง เขาก็บอกว่า เออ ไปพาไปโรงพยาบาลนะคะ ที่หาดใหญ่ หลานชายอีกคนนึงก็ติดตลกพร้อมแบบผสมเครียดๆนะคะ เขาก็บอกว่าน้ำซุปนี้ต้มมาจากนรกหรือเปล่า คือแบบลวกขาได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะผิวของหลานนะบางหรือยังไงนะคะ แล้วก็เลยเราก็เลยนึกถึงอากงของหลานนะคะ ที่บอกว่าให้ใส่หยกเอาไว้ ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับการปรับอุณหภูมิหรือเปล่า เพราะว่าหยกเนี่ยเนื้อเย็นนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็น Natural Jadeite สีเขียวของเบอร์มาแล้วไทเอด้วยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ แล้วตอนนี้กนาก็บอกกับมะว่ามะหาหยกให้เขาใส่เหมือนเดิมเหอะ เพราะว่ามะจะมีหยกน้ำผึ้งอยู่ หยกน้ำผึ้งจะเป็นแกะเป็นใบไม้นะคะ แล้วก็ หุ้ม หุ้มหุ้มด้วยด้วยทอง นางก็บอกว่า หุ้มกับทองเนี่ยทองร้อนเพราะว่าหยกใบไม้ต่อต่อต่อกันใช่ไหมคะต่อกันหลายใบ แล้วทีนี้จะมีทองเยอะ เอาแบบทองน้อยๆดีกว่าเผื่อที่ว่าเขาจะได้ปรับอุณหภูมิอะไรในร่างกายของเขาได้นะ ก็เลยสรุปกันว่าให้เป็นจี้หยก แล้วสร้อยอ่ะก็ไม่ใช้สร้อยทองด้วยเอาเป็นเขาเรียกเป็นไหมอะค่ะเป็นไหมไหมญี่ปุ่นที่เขาสานแล้วก็มาร้อยกับสร้อยหยกให้เขาใส่ เพราะว่าสงสารมากเลยเจอแบบเป็นบ่อยมากแต่เล็กนะคะใครเป็นแบบนี้บ้างลองแชร์ประสบการณ์นะคะโอเคท่านใดสนใจชิ้นนี้ผิวเนียนๆนะคะทักได้เลยค่ะเพชรก็สวยค่ะ มุกดาหารหรือมูนสโตนค่ะชิ้นนี้อัญมณีแห่งดวงจันทร์นะคะแทนความรักค่ะ สวยงามแล้วก็ดูบริสุทธิ์นะคะชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาทเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดหนึ่งศูนย์ กรัมทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบหก เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะเม็ดละประมาณสองตัง หนึ่งเม็ด เอ๊ะจดผิดแน่นอนเลยอ๋อเม็ดละประมาณสองตังหนึ่งเม็ดแล้วก็เม็ดละประมาณสี่ตังหนึ่งเม็ด ความสวยโดยประมาณก็คือน้ำเก้าสิบเจ็ดเพชรขาวสวยเนื้อในสวยมูนสโตนสวย ขาวสวยบริสุทธิ์ เห็นไหมคะ มุกดาหาร สวยมาก ก้านแหวน ใหญ่ดีนะน้ำหนักดีนะคะ สี่จุดหนึ่งศูนย์ กรัม มุกดาหารเม็ดเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่ ไซส์แหวนห้าสิบหกถ้าหากว่าคุณชอบแล้วใหญ่ไปแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ สวยหวานบริสุทธิ์ค่ะ จี้เพชรดอกไม้ค่ะชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทจัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาทเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะคะทองโอ้โหยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูง แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะน้ำหนักชั่งรวม สามจุดหนึ่งเก้า กรัม เพชรนะคะตรงกลางเม็ดละประมาณสิบห้าตังหนึ่งเม็ดแล้วก็หนึ่งตังยี่สิบหกเม็ด ปรื๊ดขอขยายให้ดูค่ะ และก็ครึ่งตังนะคะครึ่งตังสิบเม็ดรวมแล้วโดยประมาณสี่สิบหกตังค่ะ สวยนะ งานสวยต่อมาเรามาดูค่ะว่าไซส์อะไรแล้วเดี๋ยวนะจะเทียบกับเหรียญให้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนนิดๆ ความยาวอยู่ที่สองเซนเกือบเกือบครึ่ง หูกระต่าย ไม่มีแบบว่าโดนสร้อยกิน สวยงาม จึ๊บ สวย เพชรสวย เพชรเยอะค่ะ เพชรเยอะนะคะ ใส่กับโชเกอร์ก็สวยนะคะ สร้อยแบบนี้นะ อ่า จี้แบบนี้ ไม่ใช่สร้อยแบบนี้ นี่ไฟดีด้วย ไฟดีด้วยนะคะ น้ำโดยประมาณ เก้าเจ็ด ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยค่ะ ลืมเทียบกับเหรียญให้ดู อันนี้เหรียญห้าสิบตังค์นะคะ เหรียญห้าสิบตังค์ เนี่ยค่ะ อยู่ อยู่ไซส์ประมาณเหรียญห้าสิบตังค์ ไม่รวมห่วงนะคะ ไม่เกี่ยวกับห่วงนะ ไซส์ห้าสิบตังค์เลยค่ะ กำลังดีนะคะ กำลังดีค่ะ แหวนปอกมีด ทรงนี้จะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ แล้วก็มีเพชรประดับอยู่ด้วยค่ะ จากดูเรียบๆเฉยๆ เพิ่มเพชรขึ้นมาก็จะดูหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงเลยนะคะ ราคาเดิมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทองขาว ทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักดีค่ะ สี่จุดสามเจ็ด กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม เพชรแท้เหลี่ยมเกสร เม็ดละประมาณ หนึ่ง ตัง สาม เม็ด รวมเป็น สาม ตังนะคะ เมื่อเพิ่มเพชรเข้ามาปักเพชรเข้ามาแล้วเพิ่มความหรูขึ้นมาได้เลย ปลอกมีดโมเดิร์นเขาจะคือทรงเนี่ยจะเท่ากัน เท่ากันทั้งรอบวง เห็นไหมคะ เท่ากันหมด อันนี้คือทรงโมเดิร์น จะให้ผ้าเช็ดเพชรไปด้วย เพราะว่าถ้าว่าเป็นงานที่ขัดมันมาแบบนี้นะคะ บางทีเรามือเราโดนน้ำหอมมือเราโดนนั่นนู่นนี่ที่มันๆอ่ะ เราเช็ดหน่อยเพิ่มความวาวนะคะ เพิ่มความวาวให้กับชิ้นงาน วิ้งเลยแหละ ตอกเจ็ดห้าศูนย์อยู่ข้างล่าง ใส่แล้วก็จะเท่ๆ ติดนิ้วได้ด้วย ห้าสิบสาม สนใจนะคะ ทักได้เลยนะคะ จี้โบราณงานหวานๆจากบ้านหม้อค่ะ ไม่มีผลิตใหม่และที่สำคัญชิ้นนี้ขีดเส้นใต้ได้เลยด้วยเช่นเดียวกันว่า เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมด แล้วเป็นชิ้นงานที่หวานมากๆ คุณมองดูแต่ไกลเลยนะคะ เป็นหยดน้ำที่แกะลายออกมาได้อย่างสวยงามค่ะ หรือดูอีกทีก็จะเป็นแบบลูกแพรนะคะ ลูกแพรสวยๆเลย จี้เพชรโบราณชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม หกจุดแปด กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ เพชรเกสรตรงกลางเม็ดยอดนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ เม็ดยอดเม็ดใหญ่เม็ดนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ตังค์นะคะ หนึ่งเม็ด บริวารทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกสรทั้งหมด น้ำโดยประมาณ เก้าเจ็ด แล้วเพชรสวยสะอาด เป็นลูกพีชลูกแพร เป็นเหมือนทรงหยดน้ำ มีการเล่นระดับโนนสูงโนนต่ำนะคะ โอ้โห เพชรแวววาววิ้งวิ้งมากๆเลย สวยนะ ชิ้นนี้สวยเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้หักนะคะ อันนี้เขาจะเป็นลูกเล่นค่ะ ให้ดูพลิ้วไหวค่ะ ตะขอ เอ่อ ไม่ใช่ตะขอ เขาเรียกห่วง นี่นะคะ สวย โอ้โห เพชรดูค่ะ เพชร อื้อหือ วิ้งมากๆเลย หวานแล้วก็สง่า มีความหวาน มีความสง่าในตัวของชิ้นงานเลยนะคะ ดีงามมาก อ่ะ ลองดูไกลๆหน่อยว่าวิ้งแค่ไหน อืม เดินไปงานเลี้ยงเดินมาแต่ไกลเนี่ย เห็นความวิ้งของเพชร โอ้โห ระยิบระยับ มันสวยมากเลย ท่านใดสนใจทักได้เลยนะคะ แล้วก็นาทำคลิปจนถึงวันที่ สิบห้า นี้ อ่า หลังจากนั้นนาจะเดินทางแล้วก็กลับมาประมาณเดือนหน้านะคะ ต้นเดือน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบอะไรชิ้นไหนนะคะ ดูย้อนหลังคลิปไปนะคะ ก็ทักมาถามได้เลยว่าชิ้นนี้อยู่ไหมหรือไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าอยู่นอกคลิปเซลล์นะก็เซลล์ให้หมดทุกชิ้นนะคะ อ่า แล้วก็ฝากคิดถึงนะด้วยนะ แล้วก็ขอให้รบกวนอวยพรให้นาเดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ